ท่านเจ้าคุณแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง จัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่ออรุณ คุณแม่ปาหมอเมืองค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ที่ศาลาการประเรียนหลังใหม่ วัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ท่านเจ้าคุณแจ้ พระวชิระคณาธร เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พิธีทำบุญอุทิศบุญกุศล เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปี วันเสียชีวิตของคุณพ่ออรุณ คุณแม่ปาหมอเมือง โดยมีพระครูธีรธรรมนันท์ ญาณกฤษ ตั้งใจพัฒนากุล เจ้าคณะแขวงบางแวก เจ้าอาวาสวัดบางแวก นำคณะพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และฉันภัตตาหารเพล โดยมีนายขจิตเวชแก้วน้อย นายอำเภอบางพลี คณะไวยาวัจกรวัดบางพลีใหญ่กลาง ข้าราชการตำรวจ พันตำรวจเอกกรวัฒน์ หานประดิษฐ์ อดีตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ผู้กำกับสภ.บางเสาธง สภ.รัตนาธิเบศร์ สภ.บางแก้ว สภ.บางบ่อ สภ.บางพลี สภ.บางปู ดอกเตอร์วีสุดารุ่งเรือง นายกอบต.บางพลีใหญ่ ตลอดจนคณะครู บุคลากรศูนย์แพทย์วัดบางพลีใหญ่กลาง และประชาชนชาวอำเภอบางพลี ร่วมกันถวายภัตตาหารเพล ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนาและกรวดน้ำรับพรค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ